พี่น้อง รถหัวเดียวสภาพแบบนี้ ถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อเท่าไหร่ เอาถ้าเป็นพี่น้องพี่น้องซื้อจักบาทมาผมพามาเบิ่งรถสีแตกเขิบโดยใช่เหตุคือเหตุเกิดตั้งนานแล้วนะครับนี่สีมันแหกแตกเกิดตั้งแต่โดดแล้วกะธรรมดาธรรมดานะพี่น้องคงสีบ่พอกบ่ผูหรอกมั้งเดี๋ยวผมซ่อมมึงก่อนจักบาทก่อนตืด โอ้คาซีเหลี่ยมมองมองป๊าดพี่น้องรถงามคักแน่แต่สีแตกเขิบพร้อม มันธรรมดาของรถเก่ารถอายุปูนนี้แล้วเนาะสิเอาซ้ำใดอีกเนาะพี่น้องเนาะคันว่า คันว่าอยากได้ไม่ไม่ดึงงามถึกๆแน่นี่โว้ยธรรมดาติ นี่แหละครับ โอ้ ถือว่าดีเลยนะครับยางเพิ่นก็ยางกระทะขอบสิบห้าของ อี ซู ดี Max ซ้ำ พวงมาลัย power อีกต่างหากนะ พวงมาลัย power นะครับยางดีสี่เส้นถ้าเป็นคุณแล้วคุณจะซื้อเท่าไหร่มาดูครับเอาไปให้ไปสวนไปทงไปท่าไปตลาดตะลี่เพิ่นขี่มาจากชัยภูมิพี่น้องมาเบิ่งของเครื่องปาดทั่ว ปาดทั่ว กันร้อนเหลือ กันร้อนก็เหลือนะครับนี่เลยนี่พี่น้องเบิ่งได้สภาพนะน้ำมันเครื่องกับธรรมดารถมันเก่าแล้วมันบ่แม่นรถใหม่มันติดบ่ซึ่งบ่มีเยื่อมเป็นไปไม่ได้นะครับเวลารถดูรถมือสองเนี่ยจะดูห้องเครื่องถ้าสวยๆอย่างนี้นะครับถ้าสวยๆอย่างนี้นะครับอาจจะได้ราคาดีขึ้นมานะครับถ้ารถเฮ้าราคาที่อ่าอยากดูแลรักษาห้องเครื่องดีๆนะครับรถรถประมาณนี้แล้วแต่ห้องเครื่องดีๆก็จะได้สภาพดีเพราะไฟแนนซ์ไม่จัดแล้วนะครับแล้วแต่คนที่จะซื้อเอาไปใส่นะครับว่า อ่าเหมาะบอบางคนว่า สองหมื่น สามหมื่น ได้บอนะครับอ่าพิจารณาเบิ่งว่าคันนี้สิได้จักบาทเนาะ อันนี้เพิ่นเอาขี่ไม้ฮอดมาจากชัยภูมิเลยนะครับมาจากเมืองชัยภูมิเป็นรถบ้านที่แกซื้อมานะมามาใส่งานได้โดดแล้วนะครับสีแตกเขิบธรรมดานะครับมีได้หลังคาพร้อม ให้ไปเบิดพี่น้องให้ไปเบิดผมบอกไว้นะคันนี้ก็คือปี เมษาหกแปดจึงต่อภาษีพรบอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่นมารับรถใหม่นะครับรถใหม่คันนี้นะครับเพิ่นจะได้เอากลับบ้านทางเมืองชัยภูมินะครับเดี๋ยวเซ็นไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยนะครับ เหลือว่าคันนี้แล้วผมซื้อไว้แล้วนะครับต่อตีแรกทีเทิร์นตีดาวเท่าสีเท่าไหร่พี่น้องคิดว่าถ้าพี่น้องเป็นพี่น้องพี่น้องจะซื้อเท่าไหร่ ถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อเท่าไหร่ในตัวสภาพแบบนี้รับรองว่าคัสซีดีเครื่องดี แต่ไม่รู้ว่าเย็นไม่เย็นนะครับพี่น้องเอา ลองเบิ้งนะครับคันนี้ทนพิจารณาลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปรีวิวรถอ่าเพื่อนมารับรถนะครับสิเป็นยังไงจังมาว่ากันพี่น้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ